ป้าป้อมนะคะ เป็นต้อกระจกค่ะ คือก็ตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยตลอด มันก็ยังไม่หายเขาก็ให้น้ำตาเทียมมาหยอด มันก็ไม่มีอะไรที่ดีขึ้น เขาก็บอกผู้สูงวัยมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ คุณป้าก็มาดูทีวี ก็ได้เห็นดีคอนแทคเขาก็บอกว่าผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรเงี้ย ก็เลยสั่งมาทาน พอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น
คุณป้าได้ทานไปหนึ่งกล่องแรกนะคะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะคุณป้า
ก็รู้สึกชัดชัดขึ้น มันรู้สึกดวงตามันโพร่งขึ้น
ก็หลังจากที่ทานดีคอนแทคไปหนึ่งกล่องแรกนะคะ ไปพบแพทย์ก็ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ แพ้แสงตาผ้ามัว ความดันลูกตาก็ลดลงเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ
ชื่อนางวิจิตรค่ะ ก่อนนี้ก็ตามันฟางฟางมัวมัวแพ้แสงสว่าง <laughs> ตอนนี้ค่อยชั่วแล้วค่ะ ตารู้สึกสบายค่ะ
คุณแม่ทานไปกี่กล่องคะ
แล้วกล่องครึ่งได้มั้งทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
คุณแม่บอกว่าไม่ต้องหาหมอแล้วนะคะ ทานดีคอนแทค
ชื่อป้าแต๋วค่ะ อายุห้าสิบเก้าค่ะ อยู่ตลาดลาดกระบังนะคะ พอดีมีปัญหาเกี่ยวกับสายตา ตาเนี่ยเป็นผ้ามัว หมอก็เลยบอกว่าเนี่ยเราจะเป็นต้อกระจกนะ
อืมมีอาการยังไง
เป็นพวกต้อลมต้อกระจกอะค่ะ มันแบบมองอะไรก็เบลอเบลออะค่ะ
อื
เราก็เลย
ม
ไม่รู้จะทำยังไง หมอให้ผ่าเราก็กลัวเนาะ เพราะเป็นคนไม่ชอบ
ค่ะแล้วคุณป้า มาทานดีคอนแทคน่ะทานไปนานแค่ไหนแล้วคะ
ก็ทานไปประมาณสักสี่ห้ากล่องอะค่ะ
สี่ห้ากล่องวิธีการทานทานยังไง
ค่ะ เช้าสองเย็นสองค่ะก่อนนอนนะคะ
ค่ะ
แล้วพอดีทานเข้าไปเรื่อยๆ มันก็ได้สักสี่ห้ากล่องเนี่ย ตาเราก็ค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้น อาการผ้ามัวมันก็จางไปแล้วที่ไปให้คุณหมอดูคุณหมอก็บอกว่าสายตาที่ว่าจะต้องผ่าก็กลายเป็นไม่ต้องผ่านะคะ ก็ดีใจประทับใจดีคอนแทคมากเลยค่ะ
อืมก่อนที่จะมาทานดีคอนแทคเนี่ยอาการที่มันทรมานมากที่สุดอะเป็นยังไงนะ
แพ้แสงค่ะ ตามันเบลอๆค่ะ มองอะไรก็ไม่เห็นแล้วพอเจอแสงก็แสบลูกตาค่ะ
อืมเจอ
น้ำตาจะไหลนะคะ
ค่ะน้ำตาไหลเจอแสงก็แสบแสบลูกตาพอทานไปสี่ห้ากล่องแล้วอาการแบบนี้เป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ อาการนี้ก็มันก็ค่อยๆหาย ค่อยๆหายไปอะค่ะ จนตอนนี้ก็สู้แสงได้ค่ะ มองได้ค่ะ
ค่ะ
ไม่แสบตาแล้วน้ำตาก็ไม่ไหลแล้วค่ะ
ค่ะก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากมีโอกาสมาคุยกับป้าแต๋วอยากให้ฝากบอกท่านที่มีโอกาสมาเจอดีคอนแทคนะคะที่มีปัญหาสายตาไม่ว่ามากน้อยให้ป้าฝากบอกหน่อยค่ะ
ก็อย่าปล่อยให้มันทรมานอยู่เลยนะคะ ดีคอนแทคนี่ดีจริงๆนะคะ
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค